สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยนานๆจะมีมานะครับสำหรับรุ่นนี้ทรงนี้นะครับ คัดพิเศษหนึ่งในร้อยนำมาฝากสมาชิกครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับ กรุงเทพมินบุรีย่านนั้นนะครับ โทรเจรจานะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ปี สองพันสอง นะครับ Toyota Soluna Sporty รุ่นพิเศษนะครับ ชุดแต่งรอบคันมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ โทรได้ตลอดนะครับ จะไลน์จะโทรได้หมดนะครับ ชุดแต่งสวยๆ นี่นะครับ จากโรงงานนะครับ เดิมๆครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ นี่ครับ สภาพภายในก็สวยระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ครับ นี่นะครับ เบาะก็แต่งมาแบบนี้จากโรงงานนะครับ แต่งพิเศษมาเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นประหยัดอึดถึกทน Soluna เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ Soluna ตัวนี้ก็จะเป็นก่อนที่จะเป็น Vios นั่นแหละครับ ฉะนั้นความอึดถึกทนไว้ใจได้เลยครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงครับ คันนี้สภาพสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานฝากไว้พิจารณาหนักๆเลยนะครับ คันนี้เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมรับประกันโครงสร้างครับ นานๆจะมีมานะครับสำหรับรุ่น Sporty Soluna หยดน้ำนะครับ โฉมนี้นะครับ เช็คชมดูรถได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์คัดและเช็คนำมาฝากแล้วครับ ระบบไฟแอร์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมครับ สวยสมบูรณ์ครับ ชุดแต่งรอบคันมาแบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกชอบ และกำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดใช้สบายๆ เติมน้ำมันไม่แพงครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ออโต้ขับสบาย ดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีครับ ไปชมเช็คได้ครับ ภายในก็เป็นสวยสะอาดแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ภายในสวยๆ เบาะผ้าตัดพิเศษมาเลยครับใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ฝากไว้เลยครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เพียงเท่านั้นและสภาพนี้ราคานี้นะครับ เปิดมาแบบนี้น่าสนใจมากๆนะครับ นี่นะครับ เบอร์อยู่นี่ ไลน์อยู่นี่ โทรได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไม่มั่นใจลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Soluna หรือหยดน้ำนะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจใน Facebook นะครับ จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ได้อย่างแน่นอนนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์ใช้เลยเลยครับ นี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์ในการซื้อรถใช้คันแรกนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ และตอนนี้ซื้อเข้าก็ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีงามแบบนี้นะครับ ใช่ชอบชมเช็ค คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ โทรสอบถามได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดี